สวัสดีครับทุกคน วันนี้พามาที่สนาม tabletennis นะครับ ที่ สวนเบญจกิตินะครับ อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับเมือง แถวอโศกนะครับ บรรยากาศรอบๆของสวน ชมบรรยากาศรอบๆนะครับของ สนามกีฬา tabletennis หรือกีฬา pingpong นะฮะ ก่อนเข้ามานะครับเราจะมีกฎระเบียบ ก็จะมีลงชื่อแล้วก็ ต้องสมัครสมาชิกดาวน์โหลดแอปนะครับแล้วก็ มีการยืนยัน การจองคิวการเช็คอินต่างๆนะครับ แล้วก็มีข้อห้ามนะครับ สวมรองเท้าแตะไม่ได้นะครับเล่นเป็นรองเท้ากีฬาเพื่อความปลอดภัย ข้างในครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ ที่นี่มี ลูกแล้วก็ไม้ pingpong ให้ด้วยครับ มีสมาชิกด้วยนะครับปีละ60 บาท คือของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือสมัครสมาชิกแล้วเล่นได้เกือบทุกศูนย์นะฮะ ไม่ใช่เฉพาะศูนย์ที่ศูนย์สวนเบญจกิตินะครับคือได้เกือบทุกศูนย์เลยไปดูบรรยากาศครับ นี่โอ้โห pingpong นะครับ pingpong มีอยู่3แถวนะครับ ใหญ่ๆเลยแถวนึงมี10โต๊ะนะฮะ ใหญ่มากนะครับ คือ เล่นกันได้เต็มที่ครับ ผมชอบสร้างสุขสนุกได้ทุกวัย tabletennis หรือ pingpong ฮะ เนี่ย อันนี้คือแถวแรกนะครับ แล้วก็จะมีแถวที่2แถวนี้ นะครับ เข้าไปดู ก็ เราจองคิวนะครับในแอปนะครับที่เราโหลดมาแล้วก็ สามารถเลือกได้นะครับ แถวละ10โต๊ะนะครับ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ ได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับโอ้โห วันนี้พาเพื่อนๆชมสถานที่นะครับเดี๋ยวจะ ดาวน์โหลดแอปแล้วก็มาซ้อมนะครับ กับเพื่อนร่วมงานที่นี่ แต่น่ามาเล่นมาครับข้างในก็จะเป็นห้อง เรามีห้องน้ำห้องสุขานะครับชายหญิงนะครับแล้วก็มีห้องสำหรับ คนพิเศษด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับรอบๆสนาม pingpong หรือสนาม tabletennis ที่สวนเบญจกิตินะครับ อย่าลืมมาใช้บริการนะครับเพื่อสุขภาพแข็งแรงของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ